ครับ สวัสดีครับ
สวัสดี วันนี้อยู่ที่
สวัสดีพี่ๆแฟนคลับนะครับ
อุดรนะครับ อยู่เซ็นทรัลอุดรธานีครับ แล้วก็อยู่กับ
ทุกกลุ่มทุกท่านนะฮะ
พริตตี้สุดสวยนะครับ ตอนนี้เรียกว่าเป็นเน็ตไอดอลคนดังครับ
ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณนะครับ
ทักทายครับ
ที่นำรถสวยๆมาโชว์นะครับงาน
สวัสดีค่ะ ไมมินค่ะ
Thailand Motor Festival นะครับวันนี้
นะคะวันนี้น้องสุดหล่อก็มาหานะคะเป็น FC
อีกสักครู่เดียวครับเดี๋ยวเราจะเปิดโหวตแล้วนะฮะ
กินน้ำไหมหิวน้ำมากเลยทำงานมาหมดขอกำลังใจหน่อย
ตอนนี้เดี๋ยวทีมงานกำลังไล่แปะหมายเลขครับตามรถต่างๆนะครับท่านใดที่เดินผ่านไปผ่านมานะฮะ
เอาแล้วเขิน
ครับ ทุกวันนี้เป็นไงครับพริตตี้เป็น
อย่าลืมมาโหวตเลยครับ
งานพริตตี้สนุกบ้างไหมครับ
สนุกค่ะ คือเป็นงานที่ทำแล้วมีความสุขนะ
เดี๋ยวสักครู่เดียวครับคืนนี้รู้แน่นอนครับขวัญใจชาวอุดรครับ
คือจริงๆแล้ว เรื่อง
จะเป็นรถคันไหนนะฮะ
ถ้าเรื่องรายได้อะเนาะเราก็ไม่
แม่ต้องบอกว่าสวยทุกคันนะฮะ
ได้อะไรเท่าไหร่คือไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าเราก็มีธุรกิจส่วนตัว
สวยทุกคันเลยนะวันนี้ลองมาเลือกชมครับชอบคันไหนครับเล็งๆกันไว้ก่อนนะอีกสักครู่เดียวครับเดี๋ยวเราจะเปิดโหวตแล้วนะฮะ
แต่ว่าพูดถึงอาชีพเนี้ยมันเป็นอาชีพหนึ่งที่ทำแล้วเรามีความสุขนึกออกปะ เราทำเพราะว่าเรามีความสุขเราถึงทำ
มารับคูปองจากทางทีมงานเราได้ก่อนนะครับจะมีคูปองครับหนึ่งใบครับต่อหนึ่งเสียงหนึ่งคะแนนนะครับหนึ่งโหวตครับ
บางคนบอกว่าเอ้ยอาชีพนี้เหนื่อยอะต้องยืนต้องเดินต้องอะไรเงี้ยแต่ว่าทำแล้วมีความสุขก็ทำไปเถอะค่ะมันก็ดีทุกอาชีพนั่นแหละ
แล้ว ได้ยินข่าวว่าช่วงนี้กำลังโด่งดังในโลก Socialcam เป็น
หนึ่งท่านต่อหนึ่งโหวตเท่านั้นนะฮะ
ดังเหรอ
ไงบ้างครับ
ไม่ดังนะ
ท่านใดที่มีเสียงประชาสัมพันธ์แล้วนะฮะ
ไม่เคยคิดว่าตัวเองโด่งดังหรือดังหรืออะไรเลย คือคิดแต่ว่าโอเคมีคนรู้จักเราเพิ่มขึ้นอะเราก็รู้สึกดีแค่นั้นแหละค่ะ
มารับคูปองจากทีมงานเราได้เลยนะครับ อีกสักครู่เดียวนะครับ
อืม
เวลาประมาณ
เจอกันแค่ทักทายกันบ้างนะ
6:15นะฮะ
ครับสำหรับผมเองกับ
เราจะเปิดโหวตแล้วนะครับ
พริตตี้ MC MindMint ก็รู้จักกันตั้งแต่
จะปิดโหวตครับ
มัธยมแล้วนะครับ
เวลา 20 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ
ก็ไปเจอกันอีก
หรือว่าหลังจบ Sexy Award
ครับโอเคครับแค่นี้ครับ